มีมีราชสีห์อยู่ในป่ากองใหญ่ ทีนี้ตอนตอนที่ราชสีห์กินอาหารเสร็จราชสีห์เลยง่วงนอน ทีนี้ก็ จู่ๆก็มีหนูมา เจ้าหนูเลยคิดสนุก ถ้าคงไปเล่นกับเขาคงจะสนุกแน่ๆ เจ้าหนูเลยเริ่มปีน ทีนี้ราชสีห์เลยตื่นมาตื่นตื่นตื่นด้วยความโกรธ ทีนี้ก็ แล้วทีนี้เจ้าหนูก็บอกว่า ท่านราชาน่ากลัวมากเลย ปล่อยข้าไปเถอะ ถ้าเจ้าปล่อยข้าไป เจ้าก็จะได้ ข้าแล้วข้าจะตอบตอบแทนมงคลทีนี้ราชสีห์ก็พยักหน้า ทีนี้ก็ ราชสีห์ก็บอกเจ้าหนูว่า เจ้าโชคดีนะที่ข้าเพิ่งกินอิ่ม อย่ามากวนใจใครไม่งั้นข้าจะกินเจ้าเลย ทีนี้ ทีนี้ก็เจ้าหนูเลยเริ่มหนีไป อันนี้วันต่อมา ราชสีห์เลยเดินเล่นในป่าของเขา ทีนี้ ไปติดกับดักของไม้พาม ทีนี้ ทีนี้ราชสีห์ก็เลยขู่ดัง ทีนี้เจ้าหนูก็ได้ยินเสียงราชาอยู่ในอันตรายข้าจะไปตอบแทนบุญคุณทีนี้เจ้าหนูก็บอกราชสีห์ว่า ท่านราชาไม่ต้องไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวข้าจะช่วยเองทีนี้เจ้าหนูเสร็จเลยปีนขึ้นกับดักทีนี้ใช้ข้างดัก แล้วสีสีก็หล่นลงมาปิ้ง ทีนี้ ทีนี้ ทีนี้ราชสีห์บอกว่าเจ้าช่วยชีวิตราชาเอาไว้ เจ้าจะได้เป็น เป็นเจ้าชายแห่งป่า นี่ก็ ทีนี้ก็เจ้าหนูบอกว่า bye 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 ท่านราชา นี่ ที่ราชสีห์ก็บอกว่าเจ้าจะไปไหน ไม่อยากเล่นมนต์ถามข้ายังไงราชสีห์เลยให้ให้เจ้าหนูเล่นเป็นเพื่อนกันตลอดไปจบ